ยัได้มาบังเบียดย่าได้มีผู้คิดซเคซียด่อเสียดและนินทาปากน้ำท้าให้ท้าอ่อนหาปากน้ำพญาให้พญาอ่อนหักให้ลูกหลานได้ตามใจมากใจประสงค์ทุกสิ่งทุกประการให้ยูดีมีแห้งแข็งดังฝ้าก้าดังดวงตะเว้นเดกอคานถธอคำผู้แขนอวยพรทั่วไปว่าดังนี้แล้วบทนี้เขาสามารถใส้ได้ทั้งผู้ญิงผู้ทายสาธุสาธุสาธุ ผูกเบื้อง้า้ให้ควรมาผูกเบื้องขัวให้ควรยูคอให้ลานสาวจงยูดีมิแหงหายทุกหายซศกหายโรคหายภัยนอนรับให้จะได้เงินพันนอนฝันให้จะได้เงินหมื่นนอนตื่นให้จะได้เห็นเงินแสนแบดมือมาให้จะได้แก้วมณีโซดโทษให้่าได้มาพานมานให้จะได้มาบังเบียดอย่าได้มีผูกคิดเครียดส่อเสียดและนินท้าปากน้ำเท้าให้เท้าอ่อนหาปากน้ำพญาให้พญาอ่อนหัก ให้ลูกหลานได้ตามใจมากใจประสงค์ทุกสิ่งทุกประการด้วยเถิน กาบสุกสบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู้ขู่สู้คนกับมมาพบมาพอกับเจนสุกสาวเลาในต่างแดนคือเก่าคือเดิมแล้ววัอนี้เจนซุกเองก็มีคำอวยไซ้หายพอนทั่วไปหรือว่าคำอวยไซ้หายพอสสาหรับคนค่าขายน้ำอมมะต้นมาฝากน้ำอมมะเล่าออามาบ้าสุพ่อแม่พี่น้องป้องปายได้หาฟังคือเก่าคือเดิมสิมาว่าจังซีพี่น้องบดอวยไซใหายพอนหรือว่าคำอวยไซให้พอนหรือว่าผูกคอตัวแขนในงานต่างๆนั่นเป็นสิ่งหนึ่งที่ว่าสําคัญพี่น้องเป็นความสุขทางใจเป็น แห้งใจเป็นแรงบันดาลใจเห็นห้ายคนเฮามีเหือมีแหงมีมีเหือมีแหง,ม,ม,หม,แหงมีกำลังวงังซาเป็นขวัญกำลังใจดีๆนั่นเองเนาะพี่น้องและมือนี้เจนสุกเองก็มีคำอวยไส้ให้พรสำหรับไส้ได้ไส้ได้ทั่วไปเนาะหรือว่าสำหรับคนค่าขายก็ดีเส้นเดี่ยวกันเนาะมีหลายคนเอซีเพิ่นคอกันเข้ามาดังนั้นเจนซุกเลยจะเว้ารวมมือน,นี้เนาะและทุกคนก็มาเตรียมโจทย์คำผูกคอโตแขนทั่วไปหรือว่าคำอวยไส้ให้พรสำหรับคนค่าขายนั่นเอง แล้วทุกคนก็นมาเตรียมโจดแต่ว่าถ้าผู้เด่นนั้นโจด์บทันแล้วก็มีค้ามุ่งยากเนาะจันซุกเองก็มีปื้มนี่มันปุ้มอ่านี่ม็นปื้มอ่วยพรอนต่างๆและอยู่ในปื่มนี่ก็จะง่ายและสะดวกสบายสําหรับคนที่วาเฮียนว่าไมเฮียนว่าไมอยู่ในปุ่มนี่มีทั้งบุสมบัติสมมาพ่อแม่บทสมบัติสมสมผาผัวผู้คลอตัวแกนผู้เท่าผู้แก,เก,เก่เด็กเล็กเด็กน้อยอหวส้สายให้พรทั่วไปหรือว่าให้พรอนสหรับอาคนมา่อพอบุญพอทานจังสิก็มีในหัวเดี่ยวเนาะพี่น้องถ้าว่าผู้เด่นสนใจก็สามารถทัก หาจันสุกได้โดยตรงทั้งขอความเพจหรือว่าจะทักหาจันสุกได้ทั้งเบืรอไล่ที่ว่าขึ้นอยู่ใต้คลิปนี่ก็ได้เซนเดียวกันเพราะว่ามีหลายคนที่ว่าหู้แล้วก็มีหลายคนที่ว่าโบ,บทันได้หู้แล้วก็มีความหยุ่งย่างในการเว้าการว่าอาจจะเ้ว้าหลงเว้าถึกเว้าผิดเ้ว้าด้วยความบ่มันใจเพราะฉะนั้นถ้าเอาปึ้มมาแล้วก็เฮียนจดเฮียนซ่อมไว้เพื่อให้เป็นสิริมงคลแล้วก็เพื่อจะได้นําเอาไปผูกคอต่อแขนให้พี่ให้น้องให้ญาติวงสาวของเขาก็จะได้เกิดความเปลี่ยนส จันทรุกเองก็ว่าลงหน้าลงหลังเนาะพี่น้องเพราะว่าอย,อยู่พี่ช่วงนี้กับอากาศก็ยังเย็นอยู่และตอนที่ก็ยังเศร้าอยู่อาจจะว่าลงหน้าลงหลังผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยนะพ่อแม่พี่น้องป้องปลายหลายๆเนาะและทุกคนก็มาเตรียมโจทย์คํำผูคอต่อแขนสับออบทอัอ,อ หวยพ้อนทั่วไปเนาะคำผูกคอตัวแขนทั่วไปหรือว่าจะใส่สําหรับคนค่าขายก็ได้เซนเดียวกันเนาะแต่ะแต่บดบดทับททอิฐนี่เนาะบดตัวนี้นี่จะเป็นคนค่าขายก็คือนําคาคาน,น้าหนาๆนะพี่น้องถ้าเป็นคนค่าขายเขาก็ใส่ว่าคนค่าขายไปเนาะถ้าว่าบดเป็นคนค่าขายเขาก็บดใส่เนาะอาจจะใส่เป็นหวยพ้อนแบบทั่วไปเนาะผูกแขนทั่วไปก็จังวันสินวันผราหรือว่าพ่อแม่ผูกให้ลูกให้ตั้งซิก็ใส่แบบทั่วไปเนาะพี่น้อง เดี๋ยวมาฟังบทที่หนึ่งวาดังนี้สาธุสาธุสาธุผูกเบื้องไยให้ขวัญเจ้ามาผูกเบื้องขวให้ขวัญเจ้ายุขันเป็นปีไม่เขาก็ใส่ไปบุมเปีใหม่กับบต้องใส่ไปเนาะปีไม่ฟ้าไม่หรือว่าให้เจ้ายุดีมีแหงหายทุกหายโศกหายโรคหายภัยเนาะขันเจ้าค่าขายยิบจับสิ่งใดให้เป็นเงินเป็นทองให้ไหลเนื้องน้องมาบบได้ขาดเงินกีบเงินบาทเงินดอลลาร์ให้เลีนมาเต้าคำตลาดเศร้าและคำสีหอมให้แลีนมาหอมสมปาถนาทุกสิ่งทุกประการ ด้วยเทินหรือคำทางไทยเขาจะใส่ว่าจงมีอัญยวันโนสุขังพลังมันยืนมันยืนหรือจะใส่ว่าโจอามีอัญุวันณะสุขะภละมันยืนมันยืนจากสิกะได้เหมือนกันก็มีความหมายเหมือนกันเนาะเหมือนกันเนาะพี่น้องเดี๋ยวมาฟังบทที่สองคำผูกคอตัวแขนอ่าแล้วบทนี้เขาจะใส่ทั่วไปเนะาะอาสาธุสาธุสาธูผูกเบื้องไส้ขวัญเจ้ามาผูกเบื้องขวยัยขวัญเจ้ายูอาปีไม่ฟ้าไม่ใส่ไปถ้าบทเป็นปีไม่กับบทใส่เนาะให้เจ้ายู่ดีมีแห้งหายทุกหายโศกหายโรคห ไห้ไพนอนรับให้จะได้เงินพันนอนฝันให้จะได้เงินหมืน่นนอนตื่นให้จะได้เงินแสนแบดมือมาให้จะได้แก้วมณนิโซ่โทษให้เยได้มาพานมานให้เยได้มาบังเบียดย่าได้มีผูกคิด,คด,คดซเครียดโซเสียดและนินท้าปากน้ำเท้าให้เท้าอ่อนหาปากน้ำพญาให้พญาอ่อนหักให้ลูกหลานได้ตามใจมากใจประสงค์ทุกสิ่งทุกประการให้ยูดีมีแห้งแข็งดังฝ้าก้าดังดวงแต่เว้นเดกอคานเทินคือจังผู้เท่าหรือว่าพ่อแม่นเพิ่งเกิดจะใส่แบบลูกหลานนะถ้าว่าโบแมนอ่านอะโบแมนอ่าน แบบว่าทั่วไปเนาะทั่วไปคือเจ้าค่อยผูกให้กันกับบบต้องใส่ว่าลูกละเนาะอันนี้เจนสุกยาบายใ้ฟังก็คือว่าบทหนึ่งนี่เขาสามารถอะ่ะ สามารถแยกออกได้นะพี่น้องคือจังว่าบดหนึ่งมันยาวจังสินนะเขาก็สามารถห่อหรือว่าคัดจอนเนาะเขาจะเอาแบบสองสามแถวหรืออาจจะเอาแบบ4ีหแถวก็ได้เพราะว่าอยู่ในปุ่มนี่จะยา,าวเนาะถ้าว่าผู้เด็บมบางยาวก็สามารถห่ออาจารย์ซุกกระเลยอ,อธิบายให้ทุกคนฟังเนาะเพื่อทุกคนจะได้เอาไปนําไส้แบบถูกต้องแล้วก็จะได้สะดวกสบายแต่ว่าอยู่ในปุ่มนี่ก็มีทั้งบดยา,าวบดบนยาวทุกคนก็สามารถไปเลือกนําไส้เ,เนาะว่าบดแต่เหมาะกับผู้ใหญ่เด็กน้อยแอน้อยอยู่ในปื่มนี่มีสามารถเลือกนําไส้ ได้เลยเนาะพี่น้องเพระฉะนั้นผู้เป็นพอ่อเป็นแม่เอื้อยอ้แม่ป้าพ่อลุงลูกเต้าลูกหลานเนาะพี่น้องอย่าลืมจดไห้ซ่อมไห้บ่ว่าจะเป็นในปื้มของจันซุกก็ดีหรือว่าเขาจะได้นํามาจากสถานที่อื่นก็ดีและเปลี่ยนสิริมงคลเซนเดี่ยวกันคาําว่าคําว่าที่ว่าเปลี่ยนมุงคุณเมื่อเขานาเข้ามาอยู่ในเหงื่นในซานเมือม่อเขานำอำัมพูคอตอแขนให้พี่ให้น้องให้ญาติวงศ์สาข,ของเขาแล้วก็จะได้เกิดความเปลี่ยนสิริมงคลตามมานั่นเองจันซุกเองหวังว่าคลิปนี้คงจะสร้างความซุกและเป็ยนประยชน้อง ไปบหลายก็น้อยหาทานผู้สมเข้ามาเบิ่งแล้วเห็นว่าคลิปนี้ดีและมีประโยชน์ก็อย่าลืมแบ่งปันไปคนที่ทานฮักได้ับเบิ่หับสมน้ำสำหรับมูนี่จันทร์สุขขอลาไปก่อนแล้วพบพอ่พอกันใหม่ในเทือหน้าสำหรับเท่นี่ซ้สบายดี